สวัสดีค่ะ ฟอยลี่พิชนันวิทยานนท์ค่ะ หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Youpik ประเทศไทยค่ะ Youpik เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ในรูปแบบของ Social Commerce นะคะ โดยจะมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นพิเศษให้กับสมาชิกของแอปเราค่ะ คือจะได้รับเงินคืนทุกๆการซื้อนะคะ แล้วก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ เมื่อมีการแชร์สินค้าลงในโซเชียลมีเดียเช่น Line หรือ Facebook ค่ะ ซึ่งเราจะเรียกสมาชิกของแอปพลิเคชันเราว่า Youpiker ค่ะ Youpik เอางบการตลาดจากแบรนด์และเจ้าของสินค้ามาจ่ายให้กับผู้บริโภคที่เป็น Youpiker เมื่อมีการบอกต่อเกี่ยวกับสินค้าหรือโปรโมชั่นนั้นๆ ลงในโซเชียลมีเดียค่ะ โดย Youpiker จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนี้ในรูปแบบของเงินสด โอนเข้าบัญชีตามรอบบิลค่ะ เมื่อมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่แชร์ออกไป สินค้าที่ Youpiker สามารถเลือกแชร์ได้นะคะ มีมากกว่า 20,000 รายการค่ะ จากทั้งแบรนด์ไทยและต่างประเทศนะคะ เช่น L'Oreal, Olay, Pantene, Harman Kardon, JBL, MamyPoko, Baby Love และสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆ อีกมากมาย รวมไปถึงแบรนด์ดังใน Instagram ด้วยค่ะ Youpik มองว่าการบอกต่อของผู้บริโภคนะคะ เป็นหนึ่งในช่องทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ซึ่งงบการตลาดของแบรนด์ต่อปีนะคะ มีมูลค่ามากมายถึงหลายหมื่นล้านบาท หลาย ๆ แบรนด์ค่ะ จึงสนับสนุนกับการเอางบการตลาดบางส่วนนี้นะคะ มาจ่ายให้กับผู้บริโภคที่บอกต่อเกี่ยวกับสินค้านั้น ๆ ค่ะ วิธีเป็น Youpiker หรือสมาชิกของแอปเรานะคะ ก็ง่ายมาก ๆ ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ ใส่รหัสคำเชิญนะคะ แล้วก็เลือกช็อปสินค้าชิ้นแรกชิ้นเดียวค่ะ ภายใต้หมวดหมู่ที่ชื่อว่า Youpik Choice ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นเจลล้างมือ แชมพู กระทะชุดเครื่องนอน รวมไปถึงสินค้าแฟชั่นและเครื่องสำอางค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้คนไทยมีรายได้จากการทำงานที่บ้าน และผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ Youpik ได้จัดทำคอร์สเรียนออนไลน์ฟรีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะมีรายได้จากการแชร์สินค้าลงในโซเชียลมีเดียค่ะ โดยท่านสามารถลงทะเบียนได้นะคะ ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างค่ะ และเรานะคะก็จะมีทีมงานที่คอยดูแลช่วยเหลือท่านหลังจากที่คอร์สเรียนจบด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ฟอยและทีมงาน Youpik ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัย และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ